บ้านลำไทยจังหวัดลพบุรีนะครับ ก็จะนำผ้าไทยหลายๆชนิดนะครับ มาบริการให้ นักท่องเที่ยว คนสนใจที่จะมาเที่ยวแต่งไทยทั้งเมือง ในวันงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์จังหวัดลพบุรีเรานะครับ ก็ในราคา 100 บาทพร้อมเครื่องประดับนะครับ ครบชุดนะครับ สวยออกไปเลยนะครับ แล้วมีสถานที่ถ่ายรูปเยอะเลยปีนี้นะครับ มีทั้งที่วงเวียนสมเด็จพระนารายณ์ ในวังนะครับ แล้วก็อีกหลายๆที่ปางแขก จัดดอกไม้และไฟสวยงามมากขอเชิญนะครับ ชาวลพบุรีเรายินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ มีชุดไว้ให้ท่านเลือก และเราจะบริการแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวอีกเยอะแยะเลยนะครับ ขอเชิญนะครับ